เบิ่งไปเบิ่งหัวหน้ามันนี่ ไปเบิ่งบรรยากาศหัวหน้าอ่าครับมาทุกคนที่หน้า เออที่หน้า ที่หน้า
นี่นะทุกคนฮอดแล้วนะหัวนาเนาะ ไปกับลูกสาว ลูกสาวพาไปเบิ่งเนาะไปเบิ่ง สระ หมองที่เพิ่นแบบเอารถไปจกเนาะและเอาดินไปถมที่นะหมองที่เราสร้างบ้านสร้างช่างเนี่ยนะครับทุกคน นี่ก็กะว่าสิปล่อยปลานะนะแต่ตอนนี้มันก็ ยังหกอยู่นะครับนะทุกคนเนาะเราบ่ทันได้ปล่อยดอก แต่ว่าเรามารอบหน้าเราก็สิเก็บรายละเอียดใหม่เนาะเฮ็ดให้มันดีๆเนาะ เราจึงสิค่อยปล่อยปลาพอได้กินภายในครอบครัวเรานี่แหละ อาจจะเป็นปลาดุกหรือว่าปลานิลเนาะตรงนี้ก็มีสองสาเนาะ ติดกันเลยนะสาติดกันเลย ก็กว้างเติบอยู่นะครับนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันยังหกอยู่นะครับนะทุกคน นี่เราต้องมา เก็บรายละเอียดใหม่นะจึงค่อยปล่อยปลาได้เนาะ อาจจะเฮ็ดให้มันสูงกว่าเก่านะทุกคน นี่เบิ่งติดกันเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นทางนะเมื่อก่อนนะเป็นทางทางเก่า ทางหัวนานะทุกคน นี่เมื่อก่อนมันก็เป็นป่านะอยู่นี่ป่าป่าไผ่ <laughs> หกนะเมื่อก่อนเป็นหัวนาหกทีนี้ก็เอารถ รูดที่ไปเบิดแล้วนะทุกคนเนาะจกเป็นซาเลยอยู่นี่เมื่อก่อนก็เป็น เป็นไร่นานะอยู่นี่เมื่อก่อนเป็นไร่นา อืม นั่นก็เป็นที่ของเราเนาะเรือนหลังนั้นเนาะ ถึงบ้านหลังนั้นเนาะอันนั้นก็จะเป็นบ้านพี่ชายนะ อืม นี่ก็เป็นเส้นทางที่ นะครับนะเป็นอาจารย์วัดป่านะคนแบบ อยากมีเส้นทางนะสัญจรไปมาเนาะบ่ออกไม่ออกจะได้ไปวัดไปวาสะดวกสบายเนาะ ก็เลยบริจาคน้ำนะ อ่าดินนานะให้เพิ่นเนาะ เพื่อเป็นเส้นทางเนาะสัญจรไปมาสะดวกอืม นี่ก็สะดวกสบายแล้วในการสัญจรทางกันถือว่า พอไปพอมานะทุกคน
นี่นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นทางยางอยู่นี่นะครับนะทุกคน ทางยางอยู่โก้มะขามเลยนะครับนะทุกคนเมื่อก่อนเป็นทางยางอยู่นี่ครับแต่ทีนี้ก็เฮ็ดทางใหม่นะครับนะ เฮ็ดทางใหม่ก็บ่ได้ย่างแล้วครับย่างตามทางเนาะ สะดวกสบายกว่าเนาะ อืมไปเมื่อบ่บัดนี้ เออไปเมื่อ เออผมพอได้ไป นี่นะครับนะทุกคน ปลาไผ่ครับ ไอ้รุ่นปลาไผ่ มาเบิ่งหัวหน้าเบิ่งสาปลาเนาะ
เราก็เดินทางกลับบ้านเนาะ ซึ่งฮอดแล้วฮอดเรือนเราแล้วบาดนี้ นี่ ก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆน้อยๆเนาะ อยู่บ้านเราพอได้ ขายกระจอกกระแจก ปลาแดกผงนัว เนี่ยทุกคนก็สิประมาณนี้นะก็ถือว่าเราสิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอขอบใจหลายๆสำหรับการรับชมเนาะ อ่ามื้อหน้าพบกันใหม่คลิปคลิปใหม่เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะ อ้อหมอน้อยๆปลาหำ